เอาละพร้อมเปิดสวิตช์ตรงนี้ใช่ไหมมึบ เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว อะไรวะน่ะอะไรมันลอยขึ้นไป อืมจะว่าไป เชิงเทียนของข้าเนี่ยก็สวยดีเหมือนกันอาจจะพิเศษจะมาอะไรทุกคลิปวะเนี่ยเอาละฮะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับเสี่ยฮิและในเกม Hydroneer ของเราอีกครั้งหนึ่งใช่และในวันนี้ครับเราจะมาทำอะไรกันเราเนี่ยเหลือของค้างอยู่ประมาณชิ้นสองชิ้นใช่ไหมที่เรานั้นยังไม่ได้ทดลองและวันนี้เราจะนำเชิงเทียนอันนี้นะฮะไปทำการแลกอุปกรณ์ใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาที่เรานั้นเนี่ยอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรเอ้ยจะว่าไปเหมือนว่าจะต้องมีเอาเชิงเทียนไปสองอันเพื่อแลกสิ่งของสองอย่างนะเอาล่ะทำแป๊บแกรกแกรกเอาล่ะได้เชิงเทียนสองอันเป็นที่เรียบร้อยนะจะว่าไปนะฮะเราเนี่ยจะต้องหาซื้อเออเขาเรียกว่าอะไรนะแม่เหล็กใช่เราต้องการไม้แม่เหล็กด้วยนะฮะเพราะว่ามันหายไปผมเนี่ยลงไปตามหาในเหมืองของเราแล้วนะฮะก็หาไม่เจอไว้ผมจำไม่ได้ว่าเราเนี่ยเอาไปทิ้งไว้ไหนด้วยก็ไม่เป็นไรซื้อใหม่ก็ได้ช่วงนี้เสียฮิรวยนะเอาจะ เฮ้ยยกผิดปะโทเออจะว่าไปคุณผู้ชมฮะรู้สึกว่าเครื่องหมายตกใจเนี่ยมันจะหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ไม่ ไม่ใช่อ่ะอันนี้โอเคอย่างที่บอกไปฮะคุณผู้ชมฮะอยู่ๆเครื่องหมายตกใจของเราเนี่ยก็หายไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็ ซื้อมาทำไมเยอะแยะเนี่ยฮะซื้อมาแล้วก็ไม่ใช้เนี่ยเออเอาไปติดอะไรดีเนี่ยคุณผู้ชมติดตรงนี้ได้ไหมติดสังกะสีไว้เฮ้ยแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยขออนุญาตนะฮะติดโคมไฟที่เราอุตส่าห์ซื้อมาสักหน่อยนึงจะว่าไป เอ้าผมไปซื้อไม้แม่เหล็กมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยลืมตัวนะฮะเฮ้ยคุณผู้ชมฮะมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เหมือนว่า มันจะมีนะฮะสิ่งของที่ล่องหนอยู่เว้ยอาจจะเป็นไม้แม่เหล็กของเราหรือว่าเป็นเลื่อยของเราเนี่ยที่ล่องหนอยู่บริเวณนี้นะฮะที่เออผมเนี่ยไม่สามารถเก็บอันนี้ได้อะ เฮ้ย แล้วก็หยิบขึ้นมาไม่ได้ด้วยนะแล้วถ้าสมมุติเราหยิบขึ้นมาอันนี้ และวางอันนี้และเอาอันนี้ใส่เข้าไปปุ๊บเอ้ยใส่ได้และอันนี้ เอาใส่ไม่ได้เฉยเลย คุณผู้ชมฮะ มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นนี่ทำไมมันมีบางสิ่งบางอย่างแปลกไปผมว่านะฮะมันน่าจะเป็นบั๊กของการอัปเดตใหม่ขึ้นมาแบบว่ามีการปรับปรุงไอเทมใหม่ๆนะทำให้ของที่มันมีอยู่เนี่ยมันหายไปนั่นเองครับฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นไรนี่ตรงนี้นะฮะยังมีที่วางสำรองอยู่นะครับไม่เป็นไรเราก็ทิ้งไว้ตรงนู้นก็แล้วกันและส่วนตรงนี้ ผมโยนอะไรไว้ไหนวะคุณผู้ชมเฮ้ยหายไปไหนเนี่ยคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมโยนไว้ไหนวะใครที่เอ่อสามารถย้อนกลับไปดูได้นะฮะฝากย้อนกลับไปดูให้หน่อยผมเอ่อโยนไขควงไว้ไหนก็ไม่รู้แล้วไขควงก็ หายไปเลยปะโท ขโมยอ่ะเจอแล้วเอ้ย ผมโยนมาไกลขนาดนี้เลยเหรอบ้านะนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นนี่เอาเป็นว่านะฮะเรารีบไปกันดีกว่าไม่งั้นเนี่ยจะไม่มีความคืบหน้าในคลิปนี้อย่างแน่นอนฮะเอาล่ะมาถึงแล้วผมเอาเชิงเทียนมาส่งแล้วครับเอาล่ะวางไปตรงนี้ปุ๊บ What หายไปไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่โอเคเดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงนี้นะฮะเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจึ๊บ วางเฮ้ยทำไมวางไม่ได้วะเนี่ย บ้านะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเลือกไอ้นี่มาก่อนแล้วกันนะฮะว่าเราเนี่ยจะเอาบูปินของอะไรมาแล้วก็เอ้า ทำเชิงเทียนมาเกินไม่เป็นไรหรอกมั้งก็เดี๋ยวเอาไว้ตั้งโชว์ก็ได้นะนี่ไงวางไปเลย วางยากวางเย็นซิเหลือเกินนะเนี่ย ฮึบเอาละวางได้แล้วคุณผู้ชมฮะแลกไปเมื่อแลกได้ปุ๊บอ้าวเชิงเทียนแลกอ้าวและเราทำมาสองอันเอาละตอนนี้เนี่ยเราได้หม้อมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปเอาเหล็กเนี่ยมาทำการหลอมหม้อนะและเราก็จะเอาหม้อเนี่ยสองอันสองใบเนี่ยมาทำการแลกบางสิ่งบางอย่างแต่จะว่าไปเนี่ยเรามาถึงที่นี่แล้วนะฮะเดี๋ยวเรานั้นไปซื้ออุปกรณ์ใหม่ที่เรานั้นได้เห็นใน part ที่แล้วกันเลยเอาล่ะถ้าจำไม่ผิดนะฮะอุปกรณ์ใหม่เนี่ยมีชื่อว่าดาวิดใช่ไหม D A V I V I อะไรวะ V V I D โอเคเอาละจ่ายตังค์เอ้ยไหนๆก็มาแล้วเอาแว่นขยายไปด้วยดีไหมเอาไปลองใช้ดูก็แล้วกันนะฮะไหนๆก็แบบว่ามาแล้วจะว่าไปกี่ตังค์วะเนี่ยแว่นขยายหกร้อยสี่สิบเองงั้นเหรอแผนที่อืมจริงๆมันก็มันก็ดีแต่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะส่วนที่เหลือนะฮะเราเนี่ยน่าจะมีหมดแล้วคุณผู้ชมฮะไม่ต้องซื้ออะไรแล้วไปกันเลยปิ้ว ที่ผมไม่ซื้อไปเยอะนั้นเนี่ยผมเนี่ยต้องการแค่จะเอาไปทำการทดลองก่อนนะฮะว่ามันเนี่ยใช้งานยังไงและมันเป็นยังไงแค่นั้นเองนะฮะถ้าสมมุติเราเนี่ยรู้วิธีการใช้งานแล้วเนี่ยเราเนี่ยค่อยมาพัฒนาปรับปรุงนะฮะเหมืองของเรากันทีหลังก็แล้วกันแล้วจะว่าไป จะทำอะไรอีกวะเนี่ยอ๋อกลับบ้านจะว่าไปพวกสายพานแล้วก็รางกั้นเนี่ยจำเป็นไหมฮะคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าอืมเอาจริงนะ ที่เราเนี่ยวางระบบมาเนี่ยเราไม่ได้ใช้มันเลยอ่ะผมคิดว่ามันอาจจะไม่จำเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเอาหน้าต่างมากั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วช่างมันก็แล้วกันไปเอาล่ะผมได้แบบแปลนหม้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าเอาเชิงเทียนออกไปเกะกะเฟ้ยเอาแปลนหม้อมานี่ปึ๊บ วางยากวางเย็นกระโดดวางจึ๊บอ่าละเรียบร้อยต่อไปนะฮะเราเนี่ยจะต้องเอาเอ่อ แท่งนี้ใช่ไหมแท่งนี้เนี่ยไหนดูซิน้ำหนักเท่าไหร่ครับเอาเจ้าก้อนนี้ลงมาก่อนปั๊บจึ๊บปั๊บปึ๊บแปดสิบห้าน่าจะหั่นสักสองครั้งนะฮะผมคิดว่าน่าจะออกมาน้ำหนักพอดีเอาอันนี้ลงก่อนแล้วก็สี่สิบสองอ่ะเหรอตกอันละยี่สิบเอ็ดนะฮะถือว่าตอบโจทย์เอาไปเผาเลยเราจะทำหม้อสองใบกับใจเหงาๆและนำไปแลกนะฮะในสิ่งที่เราอยากได้ในอนาคตนั่นก็คือเออเดี๋ยวนะน่าจะเป็นท่อกับอะไรสักอย่างกรงปะกรงหรือโล่วะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดูก็แล้วกันฮะไขสกรูไปหนึ่งอันโอ้โหหม้อใหญ่ซะด้วยนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งวางลงปึ้งอ่ะเจ้าเฮ้ยเอาหม้อลงมาก่อนแล้วก็วางปึ๊บพัดชึบปึ๊บปึ๊บแล้วก็โอ้โหไขควงกลิ้งไกลเอาละเรียบร้อยได้หม้อสองใบกับใจเหงาๆเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราเนี่ยขนขึ้นรถไปเลยก็แล้วกันเอาละต่อไปนะฮะเราจะยังไม่ไปส่งของนะฮะเราเนี่ยจะมาลองอุปกรณ์ใหม่ของเราที่มีชื่อว่าดาวิดของเรานั่นเองครับอืมเขาบอกว่ามันใช้งานในการใช้ฉาดมาดูดดินในรอบๆตัวและทำการสร้างก้อนดินขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวนะตอนนี้เราจะเอาท่อที่ไหนมา มาต่อเชื่อมดีวะเนี่ยอืม ท่อตรงนี้ดีไหมแอบต่อท่อขึ้นมาแบบว่าขอยืมใช้หน่อยอะไรแบบเนี้ยผมคิดว่าก็น่าจะโอเคนะแต่เรามาดูสิ่งที่ง่ายๆก่อนเลยดีกว่านะฮะว่าเจ้านี่เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับเหมือนว่าเขาเนี่ยจะเอาไปส่องเครื่องต่างๆได้อย่างนั้นเหรอ ใช้ไงวะเนี่ย ไหนอะไหนอะ คุณผู้ชมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อนี่นี่ไงคุณผู้ชมเห็นป่ะ มันมีตัวเลขขึ้นบอกอะแบบว่าเป็นตัวเลขบอกว่าเฮ้ยค่าความคงทนของมันนะเหลือแค่หกสิบสามแล้วอะไรแบบนี้ถ้าในอนาคตเนี่ยเลขพวกนี้มันหายไปเนี่ยมันก็จะพังนั่นเองนะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละแล้วก็เออจะว่าไปมีคนบอกว่าให้ผมนั้นเนี่ยนำของที่ไม่ได้ใช้เนี่ยไปขายบ้างคือเอาตรงเลยนะ ขี้เกียจขนนะมันมันเยอะมากแล้วมันเหนื่อยอ่ะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเอาล่ะคราวนี้ก็รู้หมดแล้วนะฮะว่าเราต้องทำยังไงที่เหลือเนี่ยเราก็จะทำการเอาค้อนมาและเราก็จะตอกตะปูอืมขอยืมท่อตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะเอาเป็นท่อตรงนี้ โบ๊ะตรงนี้นี่เลยเหตุผลที่ผมเนี่ยเก็บท่อไว้เยอะๆนะฮะนี่ผมนี่มีกองกำลังท่อที่สะสมไว้นะฮะรอคอยการใช้งานอยู่ใช่จริงๆเนี่ยผมเนี่ยวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะเฮ้ยจะว่าไปไอ้เครื่องดาวิดเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ดินรอบๆด้วยนะฮะฉะนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาสร้างไว้ในบริเวณนี้ก็แล้วกันเราจะได้รู้ว่าเจ้าเครื่องนั้นเนี่ยมันทำยังไงเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะใช้ดินในบริเวณรอบๆนะฉะนั้นฮะอืมโอ้โหด้านล่างนี่ก็แบบว่าเต็มแน่นเอียดผมไม่อยากไปยุ่งกับระบบมันเลยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะสร้างระบบใหม่เราเนี่ยจะต้องทำการทดลองก่อนนะฮะว่ามันเนี่ยใช้งานได้หรือเปล่านั่นเองครับเอาเป็นวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันคุณผู้ชมนี่เลยเดี๋ยวนะท่อต่ออยู่นี่โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาท่อมาต่อก่อนนะฮะเอาล่ะขออนุญาตตรงนี้นะครับเอาล่ะเราเนี่ยจะถอดของเดิมออกมานะฮะขอยืมใช้งานก่อนเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมเนี่ยขี้เกียจนะฮะไปเปิดใช้งานเจ้าเครื่องใหญ่ไว้ถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะสามารถทำเงินให้เราดีแค่ไหนก็ตามนะฮะแต่ด้วยเราเนี่ยจะต้องไปแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะตักดินเองใช่มันเหนื่อยและตอนนี้ครับเราได้สิ่งที่ตอบโจทย์เรามาแล้วก็คือเจ้าเครื่องดาวิดนะซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องทดลองใช้มันก่อนฮะไหนดูซิเจ้าเครื่องดาวิดใช้ยังไงเปิดตรงนี้เราต้องเอาฉาดมาใส่ใช่ไหมไหนเออเออเออไม่น่าลงมาเลยเออขึ้นยากซะด้วยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเอ้ยเดี๋ยวนะเราก็มีทางขึ้นของเราอยู่นี่หว่าตรงนี้เนี่ยอุตส่าห์ทำบันไดไว้แล้วนี่ฮะเรามีก้อนฉาดเยอะมากๆนะฮะเยอะเหรอ แค่นั้นเองงั้นเหรอเฮ้ยเอาละเอามาใส่ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะแล้วก็ปุ๊บเอาละเข้าไปแล้วปิดปึ้ง แล้วจะว่าไปมันมันเปิดยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะด้านล่างนี่คืออะไรอ่ะอย่าบอกนะว่ามันอาจจะต้องติดว่าจะจะจะล่วง ข้างล่างเนี่ยมันเหมือนเป็นเครื่องปั่นดินว่าไงไหมคุณผู้ชมฮะแบบหมุนดินน่ะอืม อย่าบอกนะว่าเราเนี่ยอาจจะต้องลงมาให้ติดผิวดินอะไรแบบนี้เฮ้ย มันอาจจะเป็นเครื่องที่อาจจะเอาเป็นว่าลองแบบลอยๆก่อนก็แล้วกันนะฮะถ้าสมมติมันใช้งานได้เนี่ยก็ถือว่าดีแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยเราก็ค่อยโยกย้ายสายสะโพกโยกย้ายบั้นท้ายไปก็แล้วกันเอาละพร้อมเปิดสวิตช์ตรงนี้ใช่ไหมมึบ เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว อะไรวะน่ะอะไรมันลอยขึ้นไป โอ้พระเจ้านั่นมัน นั่นมัน ก้อนดินปริศนาที่ออกมาจากเจ้าเครื่องดาวิดใช่ไหมเนี่ย ใช่ปะวะผมว่าใช่แน่ๆเลยคุณผู้ชมฮะเห็นไหมเครื่องนี้มันกำลังปั่นอยู่แล้วก็ เขาจะลอยไปถึงไหนเนี่ยแล้วเกมเกมผมจะบั๊กปะวะคุณผู้ชม แล้วมันจะออกมาอีกก้อนไหมอะ เฮ้ยมาลองดูกันฮะคุณผู้ชมฮะแล้วมันดูดดินที่ไหนไปอะ ดูดดินรอบๆไปงั้นเหรอเอ้าก้อนดินหายไปแล้ว อืมเฮ้ยออกไปแล้ว โอ้ Amazing นี่มัน เกินกว่าที่จินตนาการไว้คุณผู้ชมฮะไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นแล้วขึ้นยังไงวะเนี่ยอ๋อลืมไปเดี๋ยวผมเนี่ยโอ้จะร่วงมาไกลเชียวเดี๋ยวผมเนี่ยไปปิดสวิตช์เครื่องก่อนตอนนี้เนี่ยไอเดียผมเนี่ยบรรเจิดแล้วเราเนี่ยจะมีนะฮะอภิมหาดินเพื่อทำการขุดเจ้าเครื่องโกไรแอดของเราบอกเลยว่าการขุดครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะมาแต่ไว้ part หน้าก็แล้วกันสำหรับใน part นี้เดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการไปแลกของก่อนก็แล้วกันนะแล้ว เดี๋ยวนะ ผมปิดน้ำแล้วไม่ใช่เหรอวะ ทำไมเครื่องยังทำงานอยู่อะ โอ้โห เครื่องนี้มันดีแล้วถ้าสมมุติว่าผมไปยืนอยู่ข้างบนแล้วก้อนดินมันลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย ตัวผมจะลอยขึ้นไปปะ เฮ้ย ชักอยากจะรู้อยากจะเห็นเอาเป็นว่า เอาเป็นว่าลองไหมเปิดสวิตช์ เฮ้ยจะไปแล้ว จึ๊บรอจึ๊บเลย ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงขึ้นไปอย่าเพิ่งยิงรอก่อนคุณผู้ชมฮะผมว่าเราต้องทันเราต้องทัน มาแล้ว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 จึ๊บปึ๊บเอาละเจ้าก้อนดินเอ๋ยจงขึ้นมา เฮ้ยเอามันทะลุไปว่ะคุณผู้ชมฮะอดเลยอะอดลอยขึ้นฟ้าเลยเอาเป็นว่าปิดสวิตช์ก็แล้วกันนะฮะส่วนเจ้านี่ก็ อ่ะปิดเครื่องฮะโอ้โห เอาฉาดมาเก็บดีกว่าเดี๋ยวนะ นี่เขาหยุดทำงานยังเนี่ย ทำไมเสียงยังดังอยู่เลย เอาเป็นว่าอาจจะเป็นระบบใหม่อย่างเงี้ยแหละคุณผู้ชมฮะยังแบบอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยเอาหม้อไปแลกของดีกว่าเอ้ยนอนสักงีบหนึ่งดีกว่าฮะเอาล่ะเอาหม้อมาส่งแล้วจ้าเดี๋ยวจะเบรกเบรกกูตกน้ำไปนี่งานเข้าเลยนะเนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเอาหม้อไปสองใบและเดี๋ยวเราอืมอืมแน่นอึ๊บกระโดดครับปุ๊บอ่ะเราเนี่ยก็จะหยิบโล่ขึ้นมาแลกเดี๋ยวนะใช้น้ำหนักสิบแปดใช่ไหมแสดงว่าแลกได้อันนึงปั๊บแล้วก็เอาอันนี้ลงมา อันนี้อันนี้อันนี้อืมใช้สิบสองเราจะแลกกับเจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นท่อโค้งใช่ไหม เออผมก็อยากรู้ว่ามันต่างจากท่อน้ำโค้งของเรายังไงนะฮะถ้าอยากรู้แล้วก็ผมจะหาคำตอบมาให้อาจจะวางลงไปแล้วก็แลกปั๊บเออปั๊บปั๊บอืมช่วยอยู่บนตาช่างได้ไหมแล้วดูตาช่างก็ทำอันมาซะใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยมั้งเนี่ย มันวางยากพี่เออเด้งเข้าไป จึ๊บอืม อ่ะลอยอีกอ่ะเอาเข้าไป อึ๊บ อึ๊บ โอเค เอ้ยเรียบร้อยปาบเขาให้เอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราได้มาสองอันแล้วแล้วก็อืม ต้องหยิบไปทีละอันเหมือนเดิมฮะคือจริงๆเนี่ยไอ้แผ่นแค่นี้นะฮะมนุษย์เราเนี่ยมันมีสองมือเว้ยมันหยิบสองมือก็ได้ไม่เห็นจำเป็นจะต้องหยิบทีละมือเลยว่างั้นไหมคุณผู้ชมเออบ้าบอไหนดูซิถ้าเราเนี่ยเอาโล่น้ำหนักสิบหกกับสิบหกใช่ไหมเราจะได้ของอันใหม่เป็นทีไปนะฮะแล้วก็เป็นกรงโอเค ไม่มีปัญหาโล่ใช้อะไรใช้ทองคำใช่ไหมโอเคให้ตายเถอะคุณผู้ชมฮะน้ำหนักแค่ สิบห้าจุดห้าหก แล้วอันนี้อันนี้น้ำหนักเอ่อ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ไม่ถึงสิบหกแน่นอนคุณผู้ชมฮะฉะนั้นเราจะเอาไปหลอมใหม่ใช่เราจะไปหลอมเอ้ยจะว่าไปทำไมเราไม่เปิดสวิตช์เครื่องอันนี้ให้มันดำเนินงานต่อวะใช่เราจะได้แบบมีทองเยอะแยะมากมายมหาศาลไงเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะเปิดสวิตช์เพื่อดำเนินเครื่องตรงนี้ต่อนะฮะและบอกเลยว่าในอนาคตนั้นเนี่ยเรานั้นจะทำให้เครื่องนั้นมันใหญ่กว่าเดิมและเราอาจจะต้องใช้ดาวิดกับโกไรแอดมาเพื่อทำให้ข้านั้นร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีฮิใช่แล้วก็นะฮะอย่าลืมเปิดเครื่องด้วยนะเฟ้ยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะอย่างแรกเลยเว้ยเราเนี่ยต้องห้ามลืมเปิดเครื่องก่อนนะฮะเมื่อกี้เนี่ยผมเปิดไปสักพักแล้วล่ะแล้วก็เออทำไมมันไม่ไม่ผลิตแร่ออกมาเลยวะเนี่ยอ๋อลืมเปิดเครื่องนั่นเองนะฮะแล้วก็นี่ฮะเดี๋ยวเราเนี่ยต้องใช้ไม้กายสิทธิ์ของเรานะฮะมาดูดสักหน่อยมีอะไรตกค้างอยู่ไหมวิโอ้โหไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรียงๆเหมือนว่าจะไม่มีอะไรตกค้างใน ในสายพานของเราอะไรวะเนี่ย ตกค้างเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อน อะไรอ่ะ คลาวเทรียมนะฮะมันคือแร่อะไรอ่ะเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถเอาไปหลอมได้และทำให้มันเป็นบาร์ได้ด้วยนะฮะแล้วก็นำไปขายในร้านเครื่องประดับเว้ย เฮ้ยบ้าน่ะแล้วนี่แล้วนี่อะไรเนี่ยโกเอ้าทำไมมีทองโผล่มาตรงนี้วะเนี่ยแล้ว โหมันคือแร่ที่แปลกใหม่แร่ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนคุณผู้ชมโอ้ยให้ตายเถอะนี่ข้าเป็นผู้ค้นพบแร่ชนิดใหม่งั้นเหรอนี่แล้วผมจะทำอะไรวะเนี่ยอ๋อผมเนี่ยจะเอาแร่นะฮะกลับไปวางเอาไปกรองใช่เอาไปคัดกรองใหม่แล้วจะว่าไปแสดงว่าตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยจะต้องไปซื้อเจ้านี่มาใช่ไหมผมจะต้องไปซื้อเจ้าเครื่องนี้มาเพิ่มใช่ไหมเพื่อทำการหลอมไอ้เจ้าแร่ตรงนี้นะฮะ <laughs> รออะไรล่ะฮึมไปกันสิให้ตายเถอะนี่มันเรื่องอะไรกันนี่ทำไมมันมีแร่ชนิดใหม่มาจะว่าไปราคามันแพงปะวะเอออยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวเราเนี่ยรีบกลับไปดีกว่าคุณผู้ชมเอาล่ะมาแล้วครับโอ้โหคุณผู้ชมฮะเออวางเราต้องเราเราต้องเอาของเดิมออกก่อนใช่ไหมเราต้องเอาแร่พวกนี้ออกตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วก็เอามานี่มานี่มานี่ ไม้แม่เหล็กของเราดูดออกมาก่อนนะครับแล้วก็ออกมาออกมาออกมาให้หมดอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะเจ้าพวกแร่เอ๋ยเอาล่ะมาตรงนี้ให้ให้ไวให้ไวให้ไวแล้วก็วางปั๊บชึบปุ๊บหมุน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 ตรงอย่างวะนี่เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเรียบร้อยนะฮะที่เหลือเนี่ยเราก็ดูดเจ้าแร่พวกนี้ เอาไปเอาไปหลอมจะว่าไปแล้วถ้าดินมันไหลออกมา เออว่ะ เฮ้ยแต่บอกเลยว่าระบบเครื่องของเรานะฮะยังไม่เคยมีดินหลุดรอดออกมาได้เลยงั้นเหรอ นี่ไงบัดโทคิดมากคุณผู้ชมฮะดินปลอมอันนั้นน่ะดินปลอมเดี๋ยวเราเนี่ยจะดึงแร่พวกนี้เข้าไปหลอมดีไหมเนี่ย เกะกะเอาเป็นว่าแบบทิ้งเศษเงินไปบ้างก็ได้คุณผู้ชมฮะรวยจะตายอยู่แล้วเนี่ยแล้วไอ้ก้อนพวกนี้นะฮะก็เกะกะเหลือเกินเอามาวางไว้แถวนี้ก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยมาจัดระเบียบกันภายหลังก็แล้วกันเนาะเอาล่ะผมว่าโอ้ทองคำจะล้นหม้อแล้วเนี่ยเอาออกมาก้อนใหญ่เบ้อเริ่มเทิมแบบนี้นะฮะราคาเท่าไหร่ผมก็คิดว่าคงไม่แพงมากหรอกก็ แค่แปดสิบเก้ากิโลเท่านั้นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราแปดสิบเก้าใช่ไหมถ้าเราต้องการประมาณหารสี่คุณผู้ชมฮะหารสี่น่าจะกำลังดีหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคเรียบร้อยเสร็จปึ้งไหนลองชั่งสิปึ๊บโอเคยี่สิบสองนะฮะกำลังตอบโจทย์เลยเราเนี่ยก็เอามาทำการหลอมมันซะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือ ใช่โล่เราจะลองทำโล่ก่อนนะฮะว่าโล่ของเราเนี่ยจะออกมาหน้าตายังไงแล้วก็อีกอันนึงก็คือท่อนะฮะ มาดูกันว่าเจ้าท่อนั้นเนี่ยมันคือท่ออะไรท่อแบบที่เราเนี่ยต้องซื้อหรือเปล่าถ้าเราเนี่ยไม่ต้องซื้อได้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีเพราะว่าเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องขับรถไปกลับแล้วก็ขนจนเวียนหัวนั่นเองเอาล่ะได้มาสองก้อนเป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชมฮะเราจะทำการผลิตโล่ออกมาเอาล่ะโล่ทองคำ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่มันไม่ใช่แร่นี่หรือเปล่าคุณผู้ชมฮะนี่อันนี้ทองคำส่วนอันนี้เนี่ยนะเป็นคราวเทียมนะฮะที่เราเนี่ยได้เจอเมื่อกี้ครับฉะนั้นเนี่ยเอออืมเป็นการเข้าใจผิดเองผมเนี่ยสับสนเรื่องสีมันโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าอ่ะเอากลับไปหลอมอ่ารวมกันก็แล้วกันนะอืมต้องขนไปพร้อมกันใช่ไหมเนี่ยอ่าถังใช่ใช่ใช่เราเนี่ยสามารถขนใส่ถังไปได้นะคุณผู้ชมฮะอย่าลืมล่ะเอาล่ะเทรวมกันไปเลยจ้าลงไป เฮ้ยทำไมมันไม่ลงวะมันติดเหรอมันติดได้ไงวะเนี่ยอืมไม่เป็นไรคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราค่อยมาจัดระเบียบมันฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวดูซิเจ้าแร่อันนี้นะฮะได้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่บอกเลยว่าเอาไปลองดูก่อนนะฮะลองชั่งดูก่อนเผื่อว่าจะได้แบบว่าสักสองก้อน สี่จุดห้า เองวะเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเราเนี่ยอาจจะต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้นะฮะสัก สองสาม วันน่ะเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะสามารถผลิตโล่หรือว่าท่อสักอันหนึ่งนะฮะ ให้ตายสิหรือว่าหรือว่าผมนั้นเนี่ยจะต้องทำการ ใช้พลังที่แท้จริงของเจ้าเครื่องโกไรแอดกับเจ้าเครื่องดาวิดกันแล้วคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมคิดว่าไงถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย ผลิตเครื่องฮิศูนย์ศูนย์สี่ขึ้นมาและทำให้ระบบโกไรแอดของเรานั้นมันเป็นแบบ infinity โดยที่เรานั้นเนี่ยไม่ต้องไปทำการตักดินใส่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ perfect ก็ได้นะเว้ยว่างั้นไหมอืมผมคิดว่าเราเนี่ยควรจะทำกันใน อี พี หน้าอย่างแน่นอนและตอนนี้ เราทำอะไรไม่ได้เลยงั้นเหรอเนี่ยเอาเป็นว่านะฮะคุณผู้ชมฮะเราต้องรอเอ้ยเดี๋ยวนะน้ำหนักสามใช่ไหมไม่ใช่สิเราเนี่ยต้องรอนะฮะน้ำหนักสิบแปดเท่านั้นเว้ยอ่ะเอ้ยสิบหกใช่สิบหก สองอันฉะนั้นรอต่อไปฮะคุณผู้ชมเอาล่ะได้นี่มาเยอะนะฮะผมบอกเลยว่าเจ้าเออเขาเรียกว่าอะไรนะฉาดใช่ฉาดเนี่ยยิ่งเยอะถือว่ายิ่งดีสำหรับเราสิบเอ็ดเองเหรอไม่เป็นไรเอาไปเพิ่มอีกนี่คือฉาดของเราเนี่ยมันเป็นส่วนช่วยในการเร่งพลังงานให้แก่ ให้แก่น้ำของเรานะถ้าไม่มีมันเนี่ยน้ำของเราเนี่ยมันก็จะไหลช้าและเครื่องของเราเนี่ยมันก็จะดำเนินงานได้ช้านั่นเองครับคุณผู้ชม ไหนดูซิมีอะไรจะพังบ้างไหมนะเก้าสิบหก หกสิบสาม หกสิบสอง หกสิบเอ็ดนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปดูด้านบนกันบ้างนะต้องขออภัยด้วยสำหรับเครื่องจักรกำลังทำงานเนี่ยเสียงมันอาจจะดังนิดนึงโอ้โหเก้าสิบ เก้าสิบและ ระบบกรองน้ำตรงนี้ถือว่าทุกอย่างโอเคตอบโจทย์หมดรออีกได้สักพักหนึ่งเลย จริงๆเนี่ยผมว่าถ้าเราเนี่ยขยายเจ้าเครื่องฮีศูนย์ศูนย์หนึ่งเอ้ยอันนี้เครื่องเบอร์ไหนวะเนี่ยศูนย์ศูนย์สามของเรานะฮะให้มันแบบว่าเยอะกว่านี้แบบสัก หกเจ็ด เครื่องอะไรแบบเนี้ย ผมคิดว่ามันอาจจะผลิตได้ไวยิ่งขึ้นนะฮะเพราะว่าระบบนี้เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อมันขุดปุ๊บมันก็ลงกรวยปั๊บและลงกรวยปั๊บมันก็ลงฮาเวตของมันโดยอัตโนมัตินะฮะและเมื่อลงฮาเวตเนี่ยมันก็เข้าสู่สายพานของเราอย่างง่ายดายนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นระบบที่ perfect ที่สุดแล้วเว้ยแล้วก็ จะได้อย่างวะคุณผู้ชมว่าน้ำหนักประมาณนี้เนี่ยจะได้หรือยังผมว่าน่าจะอีกสักพักเลยล่ะคุณผู้ชมว่าหม้อมันจะล้นไหมฮะ ผมมีความรู้สึกว่าแบบว่าทองมันแบบว่ามันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราลองไปชั่งดูกันดีกว่าว่าจะได้น้ำหนักเท่าไหร่กันเชียว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วเหรอเนี่ยถือว่าเยอะเอาเรื่องอยู่นะแต่ผมเนี่ยอยากจะได้เยอะกว่านั้นเราเนี่ยจะให้เขาเนี่ยหลอมไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าหม้อมันจะล้นไปเลยเว้ยแล้วก็มาเทออกมาไหนดูสิอืมเหล็กมาขนาดนี้จะได้ขนาดเท่าไหร่กันเชียวนะหนึ่งร้อยหกสิบหกงั้นเหรอเดี๋ยวเราเนี่ยเอามาหลอมรวมกันไปเลยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้แบบรีบใช้งานหรือว่าจะเอามันไปคราฟอะไรอยู่แล้วอะเนาะ เอาละเทรวมลงไปเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหทำไมมันไหลออกมารัวๆขนาดนี้วะเนี่ย ไม่ลงด้วยอ่ะอืมติดติดเก่งเอาละลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะที่เหลือเนี่ยก็รอต่อไปฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้เราจะต้องได้โล่กัปตันอเมริกามาเพื่อที่เรานั้นจะได้ไปกอบกู้โลกและจะว่าไปเนี่ยอัญมณีเนี่ยเราเนี่ยเดี๋ยวยกไปขายภายหลังกันแล้วกันคุณผู้ชมฮะดูดิ เต็มแบบเต็มถังเลยเนี่ยบอกเลยว่าถ้าขายเนี่ยเราจะต้องร่ำรวยมากๆแน่ๆครับแล้วก็ คุณผู้ชมว่าน้ำหนักเท่าไหร่ละปุ๊บลองเทแล้วลองไปชั่งดูดีกว่าเอาละสักสิบหกไป หก นี่รอ รอมานานได้แค่หกเองงั้นหรือนี่บ้านหน้าไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะช้าขนาดนี้ผมว่านะเราเนี่ยจะต้องมีการผลิตนะฮะเจ้าเครื่องโกไรแอดของเราเนี่ยเพื่อหาเจ้าแร่แบบนี้นะฮะก้อนใหญ่ๆแล้วเว้ยเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอฮะแต่ก่อนที่เราจะสร้างสิ่งใดนะเนี่ยคุณผู้ชมฮะเราต้องมีการวางแผนก่อนตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่เหมืองเก่าของเราเราอาจจะทิ้งมันไปนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะไปสร้างเหมืองใหม่โดยที่เรานั้นไม่จำเป็นต้องเอาเจ้าเครื่องโกไรแอดเนี่ยลงไปไว้ใต้ดินแล้วเว้ยเพราะว่า มันเนี่ยมีเจ้าสิ่งนี้อยู่นั่นก็คือเจ้าเครื่องดาวิดนั่นเองนะฮะที่มันเนี่ยจะสามารถผลิตดินให้เราได้อย่างง่ายดายโดยที่เรานั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปขุดดินด้วยตัวเองนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะยกเจ้าเครื่องโกไรแอดขึ้นมาเมื่อมันอยู่ด้านบนปุ๊บมันขุดดินปั๊บและเราก็เอาเจ้านี่เนี่ยไปอยู่ข้างใต้มันเมื่อไปอยู่ข้างใต้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะปล่อยดินขึ้นมาขึ้นไปอุดใส่เจ้าเครื่องโกไรแอดที่อยู่ตรงนี้ปั๊บ และเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมันก็จะทำให้ดินของเราเออก้อนอะไรก้อนเหล็กมาได้เอ้ยก้อนก้อนทองมาได้ไงวะเนี่ยมันก็จะทำให้ดินของเรานั้นไม่มีวันหมดนั่นเองคุณผู้ชมและเดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะต้องเออ เราจะถอดชิ้นส่วนบริเวณนี้เอาไปใช้ดีไหมอืม ผมคิดว่าด้วยความร่ำรวยของพวกเราเลยฮะไม่จำเป็นเว้ยเราทิ้งไว้เพราะว่าเราเนี่ยจะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์สถานนะฮะเราเนี่ยจะสร้างใหม่แต่ ผมอยากใช้ระบบตรงนี้แบบเดิมอ่ะเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะถ้าสมมุติเราไปสร้างใหม่เนี่ย มันก็อาจจะสวยงามกว่าเดิมก็ได้นะเว้ยแบบว่าเราเนี่ยอาจจะต้องมี splitter นะฮะเจ้าตัวคัดแยกแร่ของเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะกี่เครื่องวะเนี่ยอืม ก็เท่าเดิมแหละแล้วก็ต้องมีตัวแยกเจ้าแร่คราวเทียมด้วยนะฮะเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะได้เอามาผลิตของต่างๆนั่นเองครับแต่จะว่าไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะเราจะเอาไว้ตรงไหนดีฮะอืมถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยจริงๆเนี่ยก็ขี้เกียจเดินท่อใหม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าสมมุติเราเนี่ย นำเจ้าโกไรแอดขึ้นมาไว้ด้านบนได้เนี่ยนะ สายพานของเราเนี่ยก็จะวางง่ายขึ้นเว้ย เออผมคิดว่ามันก็มีประโยชน์นะเว้ยฉะนั้นฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะสร้างโกไรแอดใหม่ของเรานะในโซนตรง ตรงนี้เลยคุณผู้ชมฮะนี่โซนนี้เลยโซนที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะฮะเป็นเครื่องขุดอภิมหาขุดฮิศูนย์ศูนย์สี่นั่นเองครับเราก็จะมีนะฮะโกไรแอดสัก สักสี่เออไม่ไม่ไม่แปดเครื่องไปเลยคุณผู้ชมฮะแปดเครื่องนะฮะผสมผสานกับเจ้าเครื่องดาวิดอีกแปดเครื่องนะฮะเพราะว่ามันเนี่ยจะเอาดินขึ้นมาอุดโกไรแอดให้เราใช่ปะเมื่อมีทั้งหมดปุ๊บ เราก็จะสามารถผลิตแร่ได้แบบ unlimit แบบอภิมหาอลังการงานสร้างและร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีที่สามารถซื้อประเทศได้กันเลยทีเดียวเป็นไงเวอร์วังอลังการงานสร้างนะส่วนในวันนี้เนี่ยเราก็น่าจะต้องทำการเปิดเครื่องทิ้งไว้เรื่อยๆนะจนกว่าเราจะได้เจ้า เจ้าเอ่อ คราวเทียมนะฮะใช่เดี๋ยวผมเนี่ยขอไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนว่าเจ้าแร่เจ้าแร่คาวเทียมเนี่ยมันคือแร่อะไรแล้วผมเนี่ยออกเสียงถูกหรือเปล่านะฮะสำหรับใน part หน้าเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขเรื่องนี้กันนะฮะและสำหรับในวันนี้นั้นเสี่ยฮิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเสี่ยฮิจะได้มีกำลังใจในการมาทำคลิปใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้ดูกันเอาล่ะไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า